สวัสดีครับเพื่อนๆ PTomAllstar หลังจากได้ลงคลิปในการช่วยเพื่อนของเราในการเก็บออฟอิจิโกะน้องก็มากันเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเข้ามาช่วยน้อง อาร์ ไอ พี Family นะครับกับน้อง อาร์ อี ดี เค เอ เอส ไอ เอ็น ยู เอส สองห้าห้าสามนะครับก็เข้าไปเล่นด้วยกันนะครับในการเก็บออฟอิจิโกะกันนะครับผม เพื่อนๆที่ได้ออฟอิจิโกะไปแล้วนะครับก็เข้ามาช่วยเพื่อนกันได้นะครับผมเวลาเพื่อนนัดหมายที่เข้ามาช่วยเก็บออฟอิจิโกะนะครับเราตามเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผม แต่ก็เล่นด้วยกันได้แค่สี่คนนะครับในการเก็บออฟอิจิโกะนะครับเข้ามาก็เลือกโหมดการเล่นเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับผมเมื่อเราชนะเราก็ได้ออฟอิจิโกะแล้วนะครับผมลงตัวปั๊มเงินก่อน wave ที่หนึ่งจะเริ่มขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆของเราก่อนนะครับว่าจะปรับ speed นะครับผม เป็นสองเท่านะครับผมให้เพื่อนๆของเราได้เตรียมตัวกันก่อนนะครับลงตัวปั๊มเงินนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะปรับ speed ไปจนถึง wave ที่สิบหกเลยนะครับ wave ที่สิบหกเดี๋ยวเราจะลด speed มาเหลือเท่าเดียวนะครับผม รีบๆเข้ามานะครับผมก็ได้ตัวปั๊มเงินใหม่มานะครับก็เอาเข้ามาด้วยนะครับผม ก็เลยจัดออฟมาผิดหมดเลยนะครับ โรเจอร์นะครับถอดออฟไฟออกเฉยเลยนะครับไปใส่ให้เออร์วินนะครับผม ก็ไปดูหน้าออฟนะครับก็คิดว่าเอาออฟตาแดงลดเงินไปใส่ให้กับตัวปั๊มเงินใหม่นะครับจะได้สร้างได้แบบถูกๆนะครับสามร้อยยี่สิบ ก็จะเหลือแค่สองร้อยแปดสิบก็ลงได้แล้วนะครับผม ก็ลองเอามาเล่นครั้งแรกนะครับผมเพราะยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับออฟอิจิโกะสำหรับพี่นี่เล่นยังไงก็ผ่านนะครับผม ก็ตัวทำ damage ก็เหลือแค่โรเจอร์ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็หนวดดำนะครับ เออร์วินนะครับแล้วก็ตัวปั๊มเงินเอามาสามตัวเลยนะครับเอามาเล่นๆนะครับผม ก็ปั๊มไปตาม step นะครับ สปีดวากอนก่อนบูมาแล้วก็ค่อยมาที่ด็อกเตอร์นะครับผม เพื่อนของเราวางอูริวไว้ตั้งแต่ wave ที่สามนะครับอูริวสามารถยันได้จนถึง wave ที่เจ็ดเลยนะครับจะมี powerful มานะครับผมพี่ก็จะมาช่วยวางตัวโรเจอร์ใน wave ที่เจ็ดแล้วกันนะครับผม การปั๊มเงินนะครับตัวใหม่นะครับ ด็อกเตอร์ Innovator นะครับผมก็จะ step คล้ายกับบูมาเลยนะครับผม มีทั้งหมดสิบแปดขั้นเหมือนกันนะครับแต่ละขั้นก็จะอัพเหมือนบูมาทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าใช้เงินในการอัพแต่ละขั้นน้อยกว่านะครับผม ส่วนเงินที่ได้ตอนปลายนะครับก็จะน้อยกว่าบูมาประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นบูมาน้อยๆเลยนะครับผมก็ใช้ด้วยกันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ปั๊มเงินมากขึ้นนะครับผม ถ้าเราใช้ทั้งสามตัวในการไปลง Infinity นะครับผมก็น่าที่จะสามารถปั๊มเงินได้อยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าล้านนะครับผม รวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Unit Damage อย่างโรเจอร์นะครับใช้เงินประมาณสองล้านหกแบบนี้นะครับผม ก็สามารถสร้างได้แปดตัวตันแน่นอนนะครับผมก็นำไปเล่นในโหมด Infinity ได้นะครับผม กลับมาที่ challenge ที่สามของเรานะครับแป๊บๆคุยไปก็ wave ที่สิบสี่แล้วนะครับผม ก็วางตัว หนวดดำก่อนเลยนะครับดักเลยนะครับผม ปรับเป็น last ปรับเป็น first แล้วแต่เราเลยนะครับผมสบายๆนะครับขอให้วางหนวดดำแล้วกันนะครับผม แล้วก็ตัวตำแหน่งที่พี่ชอบก็คือตรงที่ทางออกกับศัตรูเลยนะครับผมทางด้านล่างนะครับผม ที่มีเส้นทางจางๆไปถึงหน้าทางออกศัตรูนะครับตรงนี้พี่จะวางโรเจอร์ไว้นะครับ แล้วก็อัพไปอยู่ในขั้นที่แปดเลยนะครับทำการสร้างเออร์วินโยน buff ให้กับโรเจอร์ของเราเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ wave ที่สิบหกแล้วนะครับเดี๋ยวจะปรับ speed ลงมาแค่เท่าเดียวนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปขายตัวปั๊มเงินนะครับผม ทั้งด็อกเตอร์ทั้งบูม่าขายไปเลยนะครับผม ในช่วง wave ที่หกเราพอมีเวลาแบบนี้นะครับเราสามารถสร้างเออร์วินอีกคู่หนึ่งได้นะครับผมทำการโยน buff ต่อเนื่องให้กับตัวโรเจอร์ตัวแรกของเรานะครับผม รอสัญลักษณ์หลักปรากฏขึ้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการสร้าง หนวดดำนะครับหนึ่งตัวนะครับปรับสองเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็สร้างตัว โรเจอร์เลยนะครับผมอัพไปให้เลเวลแปดเลยนะครับผมแล้วก็ทำการสร้างเออร์วินโยน buff ให้กับโรเจอร์ตัวที่สองของเรานะครับผม ก็ดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับผม เมื่อชุดที่สองหลับไปนะครับเราก็สร้างโรเจอร์ชุดที่สามนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกเงินจะหมดนะครับสร้างได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ยังไงก็ไม่ชนกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะผลัดกันตื่นขึ้นมาทำ damage นะครับผม ตอนนี้พลังบอสก็เหลือแค่สิบกว่าล้านแล้วนะครับผมโรเจอร์เราตีแค่สามครั้งก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็รอชุดที่หนึ่งตื่นขึ้นมาเราก็ทำการ buff ให้กับโรเจอร์ของเราเลยนะครับผมเพื่อนๆที่เสริมโรเจอร์เข้ามานะครับผมจะต้องรู้นะครับว่าช่วงท้ายแบบนี้นะครับลงโรเจอร์แล้วต้องอัพแปดให้ได้นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับห้าร้อยสิบเก้าวินาทีนะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ออฟฟิจิโกกันนะครับก็นัดหมายมาเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บด้วยกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ทอม Allstar ด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเล่นเกม Allstar Tower Defense อย่างสนุกสนานนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในเกมนะครับวันนี้พี่ทอม Allstar ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ